ผู้แทนปลัดกระทรวงกลาโหมเจรจาขอคืนพื้นที่เวทีกปปสถนนแจ้งวัฒนะแต่พระพุทธอิสระยื่นเงื่อนไขให้ปลัดมานอนค้างกับผู้ชุมนุมสามคืนหรือไปชุมนุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมหรือสรสแทนขณะที่มวลชนคปทเดินทางไปพรรคเพื่อไทยและติดป้ายข้อความหยุดขบวนการแบ่งแยกประเทศไทยแทนการรื้อป้ายหน้าพรรค เหตุปาระเบิดบ้านพักนายณัฐพลทีพสุวรรณแกนนำกปปสสุขุมวิทซอยสิบแปดล่าสุดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเป็นระเบิดชนิด เอ็ม หนึ่ง เอ เก้า ใช้ในกิจการกองทัพบกโดยช่วงเกิดเหตุนายณัฐพลไม่อยู่บ้านคาดคนร้ายข่มขู่ ผู้ก่อความไม่สงบแขวนป้ายผ้าซุกระเบิดหนักห้ากิโลกรัมลวงเจ้าหน้าที่ตรวจสอบขณะรักษาความปลอดภัยเส้นทางอำเภอมายอปัตตานีทหารเจ็บหนึ่งนายส่วนนราธิวาสนำระเบิดซ่อนในกองขยะดักสังหารทหารชุดเฉพาะกิจสามสิบสองชาวบ้านเตรียมเผาขยะเกิดระเบิดขึ้นบาดเจ็บ